สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนมาอยู่กับผมแอดมินโหมนิราศเมืองแกลง20นะครับ ตอนนี้แอดมาตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้ครับเหตุเพลิงไหม้ตอนนี้มี เหตุเพลิงไหม้อยู่บริเวณหลังปั๊มปตท.เขาดินครับหลังปั๊มปตท.เขาดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับหลังปั๊มปตท.เขาดินเขตพื้นที่ตำบลทุ่งไฟกินอำเภอแกลงจังหวัดระยองตอนนี้ขอเป็นกำลังใจครับให้กับเจ้าหน้าที่งานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลทุ่งไฟกิน ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยพุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนายครับ เดี๋ยวตามแอปไปดูในจุดเกิดเหตุกันเลยนะครับสวัสดีอาจารย์ไสงามคงคางามด้วยครับอาจารย์สอนสมาธิวัดสารนาถธรรมารามครับ สวัสดีคุณแป๊ะตะพงศ์ สวัสดีคุณติ๊ชชาคาครับบริการเครื่องไฟเครื่องขยายเสียงครับแสงสีเสียงติ๊ชชาคา สวัสดีพี่บุญชื่นครับสติพักดี ตอนนี้มีเหตุเพลิงไหม้หญ้าครับตอนนี้รถ ดับเพลิงของ เทศบาลทุ่งไฟกินครับกำลังควบคุมเพลิงครับกำลังควบคุมเพลิงใช้รถดับน้ำ ใช้รถน้ำ2 คันครับมาควบคุมเพลิงกันครับ จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหลังปั๊มปตท.ครับเขาดิน เทศบาลทุ่งไฟกินครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ใหม่หมดเลยเนี่ยครับ นี่ก็ใหม่เหมือนกันนะครับ
ดับไปแล้วอันนี้ดับไปแล้ว
อ๋อดับไปแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังควบคุมเพลิงครับ ก็ เป็นเหตุเพลิงไหม้หญ้านะครับบริเวณหลังปั๊มปตท.เขาดิน เขตพื้นที่ ตำบลทุ่งไฟกินครับอำเภอแกลงจังหวัดระยอง สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ ขอเป็นกำลังใจครับให้กับงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เทศบาลทุ่งไฟกิน ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับกู้ภัย พุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนายครับที่มาร่วมกันเคลียร์การจราจร มาร่วมกันควบคุมเพลิงในครั้งนี้ครับขอบคุณจากใจจริง กับผมครับโมนิราศมาแกง20ครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่กดติดตามกดกระจายข่าวเพจนิราศมาแกงของเราครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ งานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนตำบลทุ่งไฟกินเทศบาลทุ่งไฟกินขอขอบคุณ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยพุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนายครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่กดติดตามกดกระจายข่าวเพจนิราศมาแกงของเราครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนครับที่กดติดตามกดกระจายข่าวเพจนิราศเมืองแกลงของเรา ขอให้อายุวันโนสุขังพลัง ขอให้มีกระตังมีกระตังทุกท่านทุกคนเชิญ กะผมครับหมอโอนิราศมาแกง20ครับ ก็ต้องขอยุติการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอให้ท่านทุกคนครับอายุวันโนสุขังพลังมีกระตังมีกระตังทุกท่านทุกคนเธอ